สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามทางช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทางทาง Facebook ด้วยนะครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูข้าวหน้าไก่ครับเป็นเมนูอาหารจานเดียวที่อร่อยมากๆอีกเมนูหนึ่งนะครับตัวไก่เนี่ยมีความนุ่มเด้งนะครับส่วนน้ำราดเนี่ยก็มีความหอมเข้มข้นกลมกล่อมทานคู่กับเครื่องเคียงที่เป็นกุนเชียงทอดคะน้าฮ่องกงแล้วก็พริกชี้ฟ้านะครับเข้ากันแล้วก็ลงตัวเป็นอย่างมากเลยครับรับรองว่าเพื่อนๆจะต้องถูกใจเมนูนี้แน่นอนครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นสะโพกไก่ Daddy ใช้ประมาณ1กิโลกรัมครับต่อไปเป็นสามเกลอ1ช้อนโต๊ะเราใช้รากผักชี3รากกระเทียมจีน4กลีบแล้วก็พริกไทยป่น1ช้อนชานำมาโขลกรวมกันนะครับต่อไปเป็นซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะน้ำมันงาครึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะครับต่อไปเครื่องเคียงก็จะมีกุนเชียงนะครับสำหรับทอดทานคู่กันนะครับแล้วก็พริกชี้ฟ้าเขียวจะช่วยเพิ่มความสดชื่นแล้วก็ช่วยตัดเลี่ยนได้ด้วยนะครับต่อไปก็จะเป็นคะน้าฮ่องกงนะครับเดี๋ยวเราจะนำมาลวกทานคู่กันครับต่อไปเป็นน้ำแป้งข้าวโพดนะครับช่วยเพิ่มความหนืดให้กับน้ำซอสของเรานะครับเราใช้น้ำเปล่า4ช้อนโต๊ะแล้วก็แป้งข้าวโพด2ช้อนโต๊ะครับต่อไปเป็นน้ำสำหรับทำน้ำซุปนะครับเราใช้ประมาณ700มิลลิลิตรครับปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะซีอิ๊วดำครึ่งช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะผงปรุงรส1ช้อนชาแล้วก็น้ำตาลปี๊บ2ช้อนโต๊ะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเรานำเนื้อสะโพกไก่เนี่ยไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วเราก็จะนำมาเลาะกระดูกตรงกลางออกครับวันนี้ Daddy เลือกเป็นเนื้อสะโพกนะครับเพราะเนื้อสะโพกเนี่ยมันจะมีความนุ่มเด้งนะครับเวลาเรามันทำข้าวหน้าไก่แล้วจะอร่อยมากๆเลยครับพอเราเลาะกระดูกออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะนำมาหั่นให้เป็นเส้นครับ วันนี้ Daddy จะใช้ทั้งเนื้อและก็หนังเลยนะครับถ้าใครไม่ชอบหนังเราก็สามารถเลาะเอาหนังออกได้นะครับพอเราหั่นเป็นเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำมาหั่นให้เป็นชิ้นลูกเต๋าครับ เพื่อนๆจะหั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ได้แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ Daddy ก็จะหั่นชิ้นเล็กบ้างใหญ่บ้างสลับกันไปนะครับจะได้มีหลาย texture ครับพอเราหั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำเนื้อไก่มาหมักกันครับ อย่างแรกเราก็จะใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับจากนั้นเราก็จะตามด้วยน้ำมันงานะครับช่วยเพิ่มความหอมให้กับไก่ของเรานะครับแล้วก็ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายจากนั้นเราก็ขยำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับพอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราจะหมักไก่ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ระหว่างรอเราก็จะมาลวกคะน้าฮ่องกงกันเลยนะครับเราตั้งน้ำให้เดือดนะครับจากนั้นเราก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยประมาณ1ช้อนชานะครับเสร็จแล้วเราก็นำคะน้าฮ่องกงเนี่ยลงไปลวกได้เลยครับลวกสักครู่หนึ่งนะครับพอใบมันเริ่มเปลี่ยนสีแบบนี้แล้วเราก็ตักขึ้นแล้วก็นำมาน็อกน้ำเย็นครับเพื่อหยุดการสุกต่อนะครับแล้วก็จะทำให้คะน้าฮ่องกงของเราเนี่ยสีสวยกรอบแล้วก็น่าทานมากๆเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทอดกุนเชียงกันนะครับใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยจากนั้นเราตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับพอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราก็ใส่กุนเชียงลงไปทอดได้เลยครับทอดไฟกลางไปเรื่อยๆจนกุนเชียงสุกเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับขั้นตอนต่อไปเราจะผสมน้ำแป้งไว้รอเลยนะครับเราใช้แป้งข้าวโพดผสมกับน้ำเปล่านะครับตัวแป้งข้าวโพดเนี่ยจะช่วยให้น้ำซอสของเราเนี่ยมีความข้นแล้วก็น่าทานมากๆเลยครับขั้นตอนต่อไปเรานำกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับจากนั้นเราก็ตั้งให้ร้อนครับพอน้ำมันร้อนแล้วเราก็นำไก่ที่เราหมักไว้เมื่อสักครู่นี้ลงไปผัดให้สุกเลยครับเราใช้ไฟกลางๆผัดไปเรื่อยๆนะครับจนรากผักชีกระเทียมพริกไทยเนี่ยมันส่งกลิ่นหอมแล้วไก่ก็สุกประมาณนี้เลยครับ พอไก่สุกได้ที่แล้วนะครับเราก็จะเติมน้ำซุปหรือว่าเติมน้ำเปล่าลงไปครับ เสร็จแล้วเราก็ปรุงรสได้เลยครับ อย่างแรกเราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปครับ ตามด้วยผงปรุงรส ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มความหอมนะครับ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ แล้วเราก็ตั้งต่อไปเรื่อยๆจนน้ำซอสเนี่ยเดือดเลยนะครับ พอน้ำซอสเดือดได้ที่แล้วเราก็จะใส่น้ำแป้งข้าวโพดลงไปครับก่อนที่เราจะใส่น้ำแป้งข้าวโพดลงไปเนี่ยเราจะต้องคนให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบนะครับเพราะว่าตัวแป้งเนี่ยมันอาจจะนอนก้นได้ครับจากนั้นเราก็เทลงไปในน้ำซอสได้เลยนะครับเวลาเราเทลงไปเนี่ยเราจะต้องคนไปด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวตัวแป้งเนี่ยมันอาจจะนอนก้นแล้วก็จับตัวกันเป็นก้อนได้ครับเราก็คนไปเรื่อยๆจนน้ำแป้งสุกแล้วก็ได้ความหนืดที่เราต้องการนะครับเราก็ยกลงจากเตาเตรียมตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยครับเวลาเราเสิร์ฟเราก็จะเสิร์ฟคู่กับกุนเชียงทอดนะครับคะน้าฮ่องกงหั่นเป็นท่อนแล้วก็พริกชี้ฟ้าเขียวนะครับทุกอย่างเนี่ยจะช่วยเพิ่มความอร่อยให้กับข้าวหน้าไก่ของเราได้เป็นอย่างดีเลยครับเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูข้าวหน้าไก่ครับเป็นเมนูอาหารจานเดียวที่อร่อยมากๆอีกเมนูหนึ่งนะครับเนื้อไก่เนี่ยมีความนุ่มเด้งแล้วก็มีความหอมของเครื่องที่เราหมักเข้าไปนะครับส่วนตัวน้ำราดเนี่ยก็มีความเข้มข้นกลมกล่อมแล้วก็มีความหนืดกำลังดีเลยนะครับทานคู่กับเครื่องเคียงแล้วอร่อยเข้ากันมากๆเลยครับเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำง่ายๆแล้วก็ทานได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับเพื่อนๆลองนำไปทำทานกันดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้ Daddy ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ